ขึ้นเก็บลำไยแล้ว ลำไย ลำไย นี่ ลำไยลูกโตๆ งามๆ นี่ นี่ ลำไย ขึ้นมาแล้ว นี่ โอ้โห เอา เอา โอ้โห เหมาะเลยนั่น <laughs> เหมาะ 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 เป๋นก๋านหานกิ่งไปในตั๋วนี่เนาะ สบายไป เข้าท่าดีนี่ เน็ตอันนี้หนาเลย โอ้ เสียท่าราคาบ่สูงนะปี๋นี้เนาะ นึกว่าสัก 25 อี้เนาะ สัก 20 ขึ้นนี่เนาะ 20 บ่เถิงนี่ปี๋นี้เนาะ มันติดหลายตี้แกเนาะ มันมีแต่คนปลูก มีแต่คนนั่นเนาะ ไปตางใดก็มีหมด เออ เนาะ โอ้โห หล่นกระปุกกระปักนะ ว้าว โอ้ เน็ต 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 เอาโยนลงมาเลย ค่อยๆ โยนลงมาเด้อ ว้าว เอาโยนลง โยนลง ว้าว เหมาะเลยนั่น โอ้ ดู เอา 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 มา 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 โอ้ สุดยอดเลยเนี่ยครับ เห็นไหมครับ โอ้ย เจ้าของเขาขึ้นเองนะ <laughs> เอา หย่อนลงมา หย่อนลงมา เอา หย่อนลงมา หย่อนลงมา โอ้ ยอดเลย
เออ มันขาหมด หล่นไปหมด
เหมาะ เหมาะ เป๋นหยังอะ โอ้ ใหญ่ๆ ตังนั้นเลยเนาะ งาม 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 โอ้โห ลงมาเลย ลงมาเลย
ละ ละ
โอ้
ห้องไว้
เออ ห้อยเอี้ยเก็บง่ายดีนี่ เออ คนใส่ ใส่ง่ายนี่แบบนี้ ห้อยไว้ ห้อยไว้ นี่ โอ้ เหมาะ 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 สุดยอดเลย โอ้โห ลูกใหญ่ๆ งามๆ แกะเสร็จก็เอาใส่กระสอบปุ๋ยไว้นะครับ เต็มกระสอบเลย กระสอบ กระสอบ
ไปอยู่กับเขาอย่างดี
ขอบคุณครับ
ต้องว่า
นะ
ต้องว่า น้อย ลืมอย่างไกลละ อีแม่ต้องอยู่
เออ
อยู่แต่เขายังเด็ก
โอ้ย
บ่ไป
อีแม่ว่าอีแม่ไปละอีนะ อยากแอ่วก็ใค่แอ่วก็ได้แอ่ว
แม่น ไปไหน
คุณจะไปแอ่วไหนก็ต้องรอ
เหมือนกัน บ่ได้เด้ บ่ได้
เออ
อันอะไรมันบ่ไปอยู่นะ
ลองกึ๊ดผ่อกะ เขาไปทำงานไว้ละ เฮาอยู่หั้น วอยวอยวอย
ขอบคุณ
มันจะไปอู้แห
ครับ สวัสดีครับ
ไปบ่ได้